ถังเทพลาช่วยทีหลังผมขายลีเกิงไปแล้วผมกลัว เฮ้อขายไม่ดีก็ขอให้ช่วยพอขายดีก็ให้ช่วยอีกเจ้าจะกลัวอะไรนี่ ก็ถ่ายยอดขายเยอะๆก็กลัวต้องเสียภาษีต้องเข้าแวกยุ่งยากแน่ๆถังเทวลาช่วยให้ผมไม่ต้องเสียภาษีเลยไหมอ่ะก็ได้นะแถมแพ็กเกจทัวร์ฮ่องกงพร้อมที่พักและอาหารฟรีให้ด้วยเอาไหมไอ้ยาแบบนั้นไม่เอาสิงั้นผมปิดร้านนี้เลยดีกว่าเลิกทำไปเลย ใจเย็นๆเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วจะรู้เรื่องภาษีบัญชีกฎหมายที่เกี่ยวกับร้านโชห่วยจะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป จริงๆแล้วการเสียภาษีเป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเสียภาษีมากก็แสดงว่าเรามีรายได้มากตามไปด้วย ร้านค้าโชห่วยต่อให้เป็นแบบบุคคลธรรมดาก็ต้องยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปีละสองครั้งอยู่แล้วคือภาษีครึ่งปีในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนและภาษีประจำปีในเดือนมกราคมถึงมีนาคม แต่ถ้าร้านของคุณมียอดขายเกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีต้องยื่นจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและจะต้องทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายรายงานสินค้าและวัตถุดิบตามรูปแบบที่กฎหมายกำหนดด้วย เห็นไหมยายุ่งยากต้องทำรายงานอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะอู้ยปวดหัว ไม่ยุ่งยากเลยครับถ้าคุณลองนำโปรแกรม พี โอ เอส ที่จะช่วยคุณดูแลเรื่องการขายสินค้าสต็อกสินค้าการทำบัญชีและทำรายงานภาษีซื้อภาษีขายให้ด้วยสะดวกมากๆและข้อดีของการทำบัญชีคือจะสามารถหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงได้ซึ่งหักได้มากกว่าแบบเหมาจ่ายที่หักได้แค่ร้อยละหกสิบเท่านั้น แล้วคุณยังสามารถรวบรวมเอกสารการจ่ายเงินที่เกี่ยวข้องเช่นค่าสินค้าค่าขนส่งค่าโทรศัพท์ค่าสาธารณูปโภคค่าแรงเงินเดือนมาหักค่าใช้จ่ายในร้านได้มากขึ้นอีกด้วยนะ ที่สำคัญที่สุดคือทำให้ร้านค้าสามารถรู้ภาพรวมของกิจการได้รู้สินค้าคงเหลือช่วยวางแผนการสั่งซื้อได้ถูกต้องและดูออกว่าที่ร้านมีค่าใช้จ่ายอะไรรั่วไหลควรปรับลดตรงไหนบ้าง คุณก็จะสามารถทำธุรกิจได้อย่างสบายใจและยังได้ช่วยให้ประเทศของเรามีงบประมาณมาพัฒนาประเทศให้เจริญขึ้นอีกด้วย นอกจากเรื่องภาษีและบัญชีแล้วยังมีเรื่องของกฎหมายซึ่งถ้าเราจะเริ่มต้นร้านค้าโชห่วยสิ่งที่เราต้องทำคือเริ่มจากต้องไปจดทะเบียนพาณิชย์ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก่อน ถ้าอยากเป็นนิติบุคคลคือห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนหรือบริษัทจำกัดก็ไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ หรือถ้าจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ไปที่กรมสรรพากร ทั้งนี้สินค้าบางอย่างที่จำหน่ายต้องขออนุญาตกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สุรา ยาสูบ ไพ่ ปุ๋ย เมล็ดพันธุ์ ยาที่ไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านเป็นต้น ขอบคุณท่านเทวรามากๆเลยอากล่องไปขอเลขเล็กๆหน่อยสิครับ จะไล่รวยๆสักที เอาไป นี่ เด็ด หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ธุรกิจมีปัญหาหรือต้องการข้อมูลอะไรก็โทรไปถามเลย ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ จะเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นั่นก็สะดวกดี